รถคันนี้ขนาด สาม ตันครึ่ง ยกสูง เจ็ด เมตรนะครับ เป็นสเปคที่โรงสีข้าวนิยม ก่อนยกนะครับ หมายความว่าเนี่ยงาอยู่ที่พื้นเนี่ยสูงอยู่ประมาณ สาม เมตร ยังสูงได้อีกนะครับ สูงมาก ยังสูงได้อีก ได้อีก โอ้ไม่ไม่คลอนเลยนะฮะ ก็จะก็จะนิ่งจะมั่นคงนะครับ เพราะมันเป็นล้อคู่ด้วยนะ ถึงเสาจะสูงเนี่ย บางคนคิดว่าเสาสูงเนี่ยวิ่งแล้วมันจะสั่น ดูเบรกกึกเสาก็ยังนิ่งอยู่นะครับ ไม่มีสั่นไม่มีคลอนเนาะสวัสดีครับ ผมเจเดชจาก Vortex นะครับ วันนี้เรามารีวิวรถคันนี้กัน สเปคแข็งน่าดู รถคันนี้ขนาด สาม ตันครึ่ง ยกสูง เจ็ด เมตรนะครับ เป็นสเปคที่โรงสีข้าวนิยม อันนี้คันนี้ก็มีโรงสีข้าวสั่งแล้วเนาะ อันนี้เสาสูง เจ็ด เมตร ก่อนยกนะครับ หมายความว่าเนี่ยงาอยู่ที่พื้นเนี่ยสูงอยู่ประมาณ สาม เมตร อ่า เวลายกที่ความสูงสูงสุดเนี่ยที่ load center ห้าสิบ เซน จะยกน้ำหนักได้ สอง ตัน อยู่ประมาณนี้เนาะ ซึ่งรถเสาสูง เจ็ด เมตรเนี่ยจะต้องเป็นล้อคู่ทั้งหมดในสเปคของโรงงานตามมาตรฐานของเรา เพราะว่าป้องกันการเอนแล้วก็ช่วยให้รับน้ำหนักได้มากขึ้น ตัวนี้ก็จะมี option งาสไลด์มา ไอเสาสูงๆเนี่ยมีความจำเป็นเรื่องงานสไลด์ เพราะว่าในการที่เราจะขยับโยกย้ายเนี่ยมันจะลำบากเราใช้งานสไลด์มันช่วยงานได้ดีคันนี้ สาม ตันครึ่งเป็นเครื่องมิซูรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น K2 นะครับ ตัวนี้หน้าตาแบบนี้เลยนะ จะมี สอง เครื่องก็มีเครื่อง Mitsubishi S สี่ เอส กับเครื่องฉวนไช่ คิว ซี สี่เก้าศูนย์ เป็นเครื่องจีนกับเครื่องญี่ปุ่น มิซูเนี่ยเป็นเครื่องญี่ปุ่น Made in Japan เลยนะครับ แต่ว่าถ้าดูภายนอกเนี่ยดูไม่รู้จะเหมือนกันเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายใน อันนี้เป็นกล่องเครื่องมือที่แถมให้ลูกค้าไปนะครับ เปิดฝาโปร่งโอเคอ่าเห็นไหมอันนี้จะเป็นเครื่องมิซูนี่ Made in Japan นะครับ อันนี้ลูกค้าอยู่ที่สุรินทร์อยู่โรงสีที่สุรินทร์เนาะ ลูกค้าก็ request ว่าเอาเป็นเครื่องมิซูเพราะเขาเคยใช้มาก่อน เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เรียบง่าย ดูดีฟังก์ชันพร้อมใช้งานนะครับ มีฟังก์ชันที่ตามมาตรฐานครบถ้วน พวงมาลัยก็เป็น power กระบอกเลี้ยวเป็นกระบอกไฮดรอลิกหมดแล้ว ไม่ได้เป็นลูกหมากคันชัก control ที่เห็นจะมีมาเป็นสาม control นะครับ ก็มีตามมาตรฐานก็คือยกขึ้นยกลงหงายเข้าหงายออก แล้วก็เป็นสไลด์ เกียร์ออโต้ก็คือคันโยกแค่นี้เนี่ยเดินหน้าว่างถอยหลังขับง่ายนะครับ ระบบไฟหน้า แอล อี ดี ปิดเปิดตัวนี้ไฟเลี้ยวแต่พวงมาลัยอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียง โอเคอ่าเสียงนิ่มนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมิซูเนาะเสียงก็นิ่มประมาณนี้เป็นเครื่องญี่ปุ่นเลยเนี่ยขับโชว์ซะหน่อย เดี๋ยวเหยียบกล่องเครื่องมือไม่ไม่คลอนเลยนะฮะ ก็จะก็จะนิ่งจะมั่นคงนะครับ เพราะมันเป็นล้อคู่ด้วยนะ ถึงเสาจะสูงเนี่ย บางคนคิดว่าเสาสูงเนี่ยวิ่งแล้วมันจะสั่น ดูเบรกกึกเสาก็ยังนิ่งอยู่นะครับ ไม่มีสั่นไม่มีคลอนเนาะอ่า ก่อนยกเนี่ยมันสูง สาม เมตรเนาะโดยประมาณ อันนี้มาดูกันว่ายกสูงสุด เจ็ด เมตรเนี่ย สูงขนาดไหน อ่ะเสาสามท่อน full free เนาะเสากลางจะขึ้นก่อนดังนั้นเนี่ยเวลาเรายกของเนี่ยมันจะไม่โผล่เกะกะนะครับแล้วท่อนที่สองท่อนที่สามเนี่ยค่อยขึ้นตาม เนาะ ยังสูงได้อีกนะครับ สูงมาก ยังสูงได้อีก ได้อีก เนี่ยเจ็ดเมตรนะครับเจ็ดเมตรเนี่ยเราไม่ได้นับที่จุดแผงงาบนสุดนะเรานับจากงาถึงพื้นแล้วก็จุดที่สินค้าจะยกเนี่ยก็คืองาก็นับจากงาถึงพื้นเนี่ยเจ็ดเมตรที่เลยกว่านั้นก็คือ backrest หรือแผงกันของตกเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นไปประมาณเมตรกว่าต้องไปบวกลบดูเผื่อว่ามีส่วนไหนที่มีพื้นที่ที่ต้องระวังแต่ว่าที่ที่ต้อง concern นิดนึงก็คือความสูงก่อนยกเนี่ยมันสามเมตรถ้าลูกค้าอยากต้องการเสาสูงแต่มีช่องประตูเตี้ยๆอะไรเงี้ยก็ต้องไปวัดดูก่อนนะครับเสาสูงก่อนยกเนี่ยมันสามเมตรแต่ว่าระหว่างยกเนี่ยเนี่ยท่อนเนี้ยมันจะมีเสากลางดังนั้นเนี่ย มันจะไม่ได้ว่าโผล่ขึ้นมาจากสามเมตรมันมีระยะ free lift เยอะพอสมควร ดูประมาณนี้นะครับ โอเค ล้อหลังก็จะเป็นล้อไซส์หกร้อยห้าสิบขีดสิบมาตรฐานเนาะก็เป็นยางตันทั้งหมด ยางลมก็มีนะครับอยู่ที่ลูกค้าแต่ว่าส่วนมากที่ประเทศไทยเราก็จะนิยมเป็นยางตันยางลมก็สำหรับบางพื้นที่อันนี้เข้ามาปรึกษาได้รายละเอียดเชิงลึกนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปคอย่างนี้จะสเปคยากกว่านี้ใหญ่กว่านี้ option เยอะกว่านี้หรือว่าไม่แน่ใจเลยต้องใช้สเปคยังไงโทรมาปรึกษามาคุยได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษายินดีบริการนะครับยังไงฝาก Vortex ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ